สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้มาพบกับครูมัดอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลย ถ้าพูดถึงรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราก็จะนึกถึงรูปสี่เหลี่ยมสองชนิดค่ะ นั่นก็คือ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละชนิดนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากัน มีเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และตัดกันเป็นมุมฉากค่ะ ต่อไปเราไปดูคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันค่ะ มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่ มีเส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน และแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันค่ะ ต่อไปเราไปฝึกแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันบ้างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง กระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแผ่นหนึ่ง มีความยาวโดยรอบยาว สิบจุดแปด เซนติเมตร กระดาษแผ่นนี้มีความยาวโดยรอบเท่าไหร่ จากโจทย์ ร่างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาหนึ่งรูป ใส่ความยาวเท่ากับ สิบจุดแปด เซนติเมตร และจากคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากัน ดังนั้น กระดาษแผ่นนี้จะมีความยาวโดยรอบเท่ากับ สิบจุดแปด บวก สิบจุดแปด บวก สิบจุดแปด และบวก สิบจุดแปด การบวกซ้ำๆ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปการคูณ เท่ากับ สิบจุดแปด คูณ สี่ ก็ได้นะคะ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ สี่สิบสามจุดสอง เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง แปลงกุหลาบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีด้านที่อยู่ติดกันยาว ยี่สิบห้า เมตร และ ยี่สิบแปดจุดห้า เมตรตามลำดับ ถ้าต้องการล้อมรั้วลวดหนาม รอบแปลงกุหลาบสามชั้น ต้องใช้ลวดหนามทั้งหมดกี่เมตร จากโจทย์ ร่างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาหนึ่งรูป และใส่ความยาวตามโจทย์ คือ ยี่สิบห้า เมตร และ ยี่สิบแปดจุดห้า เมตรตามลำดับ และจากคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านตรงข้ามจะมีความยาวเท่ากันสองคู่ ดังนั้น ด้านที่อยู่ตรงข้ามกัน กับด้านที่มีความยาวเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดห้า เมตร จะยาวเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดห้า เมตรด้วย และด้านที่อยู่ตรงข้ามกัน กับด้านที่มีความยาวเท่ากับ ยี่สิบห้า เมตร จะมีความยาวเท่ากับ ยี่สิบห้า เมตรด้วย ดังนั้น ล้อมรั้วรอบแปลงกุหลาบ ต้องใช้ลวดหนามทั้งหมด เท่ากับ ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบแปดจุดห้า บวก ยี่สิบแปดจุดห้า จากโจทย์ ต้องการล้อมรั้วลวดหนามรอบแปลงกุหลาบสามชั้น ดังนั้นคูณสามเข้าไปด้วยนะคะ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ สามร้อยยี่สิบเอ็ด เมตรนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ